สิ่งที่ผมชอบที่สุดนั่นคือการขับรถที่ผมรักไปบนถนนที่ดูยาวไกลเหมือนไม่มีจุดจบ เพราะผมจะเป็นคนกำหนดเส้นทางด้วยตัวเอง หลังจากที่ผมเรียนจบจากประเทศสหรัฐอเมริกาทางด้าน Finance และคอมพิวเตอร์ นูสกินเป็นธุรกิจแรกและธุรกิจเดียวของผมตอนเด็กๆหลายคนอาจฝันว่า ตัวเองอยากเป็นครูหมอข้าราชการหรืออะไรต่างๆตามที่พวกเขาจินตนาการแต่สำหรับผม ผมมีเป้าหมายชัดเจนที่จะสร้างตัวเองให้เป็นเศรษฐีระดับพันล้าน ในชีวิตผม เงินไม่ใช่ตัวตัดสินความสำเร็จของคน แต่ผมรู้ครับว่าเงินสร้างความปลอดภัยให้ชีวิตผม และเงิน จะช่วยให้ผมสามารถสร้างความสุขให้คนที่ผมรักได้ และมันจะเพิ่มศักยภาพ ให้ผมอยู่ในฐานะของผู้ให้ ให้กับคนอื่นๆรอบตัวผม มันคุ้มนะครับ กับหนึ่งชีวิตที่เราได้เกิดมา
คุณตฤณเป็นคนพิเศษในสายตาดิฉันมากค่ะ เขามีมุมมองที่เรามองไม่เห็น มีเหตุผลที่เหนือกฎเกณฑ์ และเขาเป็นคนที่ลบความเชื่อในเรื่องบางเรื่อง ด้วยการพิสูจน์มันด้วยตัวเอง
สิ่งที่เป็นเรื่องจริงคือว่าสามารถมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้ เพราะขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่หล่อหลอมแต่ละคนมาแต่คุณปฏิเสธไม่ได้ครับว่าความจริงมันจะมีได้เพียงหนึ่งเดียว ดังนั้นไม่ว่าจะคิดจะทำอะไรผมจะค้นหาความจริงให้กระจ่างก่อนเพราะคำว่าความจริงจะเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์ในทุกเรื่อง แน่นอนว่าการตัดสินใจของคุณ มันจะให้คุณได้ใน2เรื่องเสมอคือถ้าคุณไม่ได้บทเรียน คุณก็ได้ประสบการณ์ ก่อนตัดสินใจทำนูสกินผมศึกษาข้อมูลบริษัทอย่างละเอียด เพื่อให้รู้และเข้าใจอย่างชัดเจนนูสกินเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กดังนั้นเราไม่ต้องตั้งคำถามเรื่องความมั่นคงอีกแล้ว แต่ความจริงบางอย่างคุณต้องอาศัยเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ และความจริงที่ผมพบคือนูสกินเป็นบริษัทที่ตรงไปตรงมา ไม่ว่าจะเป็นแผนการปันผลผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพการมุ่งมั่นที่จะจ่ายรายได้ให้สูงที่สุด นูสกินไม่เคยสร้างภาพ ไม่ได้ต้องการการแข่งขันเพราะเพียงแค่เป็นธุรกิจ แต่วัตถุประสงค์เดียว ที่นูสกินตั้งมั่นเป็นเวลาเกือบ 30 ปี คือการมอบพลังให้กับคน คนที่ต้องการจะลุกขึ้นมาเปลี่ยนชีวิตตัวเอง คนที่แสวงหาโอกาสที่เป็นไปได้ โอกาสที่เป็นทางลัดสู่ความสำเร็จ ถ้าคุณต้องการพลังสุดพิเศษเหล่านี้ นูสกินนี่แหละครับ ทางเลือกของคุณ
ครอบครัวของเรา น่าจะเป็นหนึ่งในผลลัพธ์ของนูสกินค่ะ ด้วยความจริงที่ว่านูสกินต้องการเปลี่ยนชีวิตของคนทั่วโลก เพราะวันนี้เรามีทุกอย่าง ความปลอดภัย ความมั่นคง ความสุข มันไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้วค่ะ
และเพราะนูสกินทำให้ผมพบเจอคนมากมาย ทำให้เข้าใจความแตกต่างทางความคิด ซึ่งความเข้าใจเหล่านี้ สอนให้ผมรู้จักคิดบวก มันสอนให้ผมพบว่าคนทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง คนทุกคนเป็นคนที่ดีกว่านี้ได้ เป็นคนที่แจ๋วกว่านี้ได้ และทุกคนประสบความสำเร็จได้ นี่แหละครับ เส้นทางของผม เส้นทางนูสกิน